ตอนที่ 267 สะเทือนขวัญ เขาเห็นเพียงหญิงงามในชุดสีแดงสะบัดแขนเสื้อ สัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตแต่ละตัวพลันปรากฏต่อหน้านาง และท่ามกลางสัตว์ร้ายพวกนั้นยังมีหงส์ไฟตัวหนึ่งที่กำลังกระพือปีกอยู่ ซีดนั่นสัตว์เทวะโบราณเลยนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนกัน สัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิต แค่ตัวเดียวก็น่าตกตะลึงมากแล้ว แต่นี่กลับมีหลายตัวถึงขนาดนี้ โฮ แทบจะในชั่วพริบตานั้นเสียงคำรามของสัตว์ร้ายพวกนั้นดังก้องไปทั่วทั้งผืนป่า แรงกดดันอันทรงพลังพุ่งโจมตีทหารรับจ้างพวกนั้น เพียงชั่วอึดใจเหล่าสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตที่อยู่หน้าหญิงชุดแดงพวกนั้น พุ่งตัวเข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ แรงกดดันอันแข็งแกร่งพุ่งเข้ามาจากรอบด้านเหนือศีรษะยังมีหงส์ไฟที่กระพือปีกพาเอาเปลวไฟจ้องพวกเขา จากข้างบนยังไม่พูดถึงอย่างอื่น แค่สัตว์เทวะโบราณที่บินวนอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาตัวเดียว ก็ทำให้พวกเขาขาสั่นจนต้องคุกเข่าลงไปบนพื้นแล้ว แรงกดดันของสัตว์เทวะโบราณพวกเขาไม่อาจต้านทานได้ ภายใต้แรงกดดันนั้น พวกเขาไม่มีแม้กระทั่งแรงจะหยัดยืน แม้แต่ผู้นำสองคนของพวกเขาตอนนี้ก็พยายามหยัดยืนจนตัวสั่นแต่สุดท้ายก็คุกเข่าลงตามไปด้วย คิดจะหมายหัวพวกข้าหรือ ถามพวกมันก่อนก็แล้วกัน เฟิ่งจิวเอ่ยขึ้นอย่างไม่ยี่หระ เหลือบมองทหารรับจ้างพวกนั้นด้วยหางตาแวบหนึ่งก่อนจะออกคำสั่งว่าข้าไม่เว้น สิ้นเสียงสั่งของเฟิ่งจิว พวกหลัวอีไม่ได้เคลื่อนไหวแต่อย่างใดเพียงแต่ถอยหลังออกไปยืนดูเงียบๆคนพวกนี้ปล่อยให้พวกหงไฟจัดการก็มากพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องถึงมือพวกเขาเลย ไม่ไม่นะพวกข้าผึกทหารรับจ้างที่เป็นหัวหน้าได้สติกลับมาจากความตื่นตะลึง เขาพยายามร้องขอให้เฟิ่งจิวเปลี่ยนใจและไว้ชีวิตพวกเขา แต่ยังพูดไม่ทันจบเลือดสีแดงสด ก็พุ่งออกมาจากปากของเขาไม่นานเสียงคำรามของสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิต และเสียงกรีดร้องของสมาชิกในกลุ่มของพวกเขาก็ดังขึ้นข้างหูของเขา กลิ่นคาวเลือดกระจายออกไปตามลมศพล้มลงไปทีละศพทีละศพ พวกเขายืนมองอย่างเย็นชาไร้ซึ่งความรู้สึก คนพวกนี้ไม่ใช่คนดี หากพลังของพวกนี้แกร่งกว่าพวกเขา อย่างนั้นตอนนี้คนที่ล้มลงไปคงจะเป็นพวกเขาและสุดท้าย พวกเขาก็จะต้องตายอย่างน่าอนาถกว่านี้แน่นอน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมองดูพวกหงไฟฆ่าทหารรับจ้างพวกนี้ โดยไม่กระพริบตาด้วยซ้ำในนี้มีทหารรับจ้างพวกนี้อยู่เยอะ พวกเรามีคนน้อยเดาว่าตลอดเส้นทางที่เดินทางเข้าไปคงจะถูกหมายหัวอีก เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนอกจากหงไฟ ให้เราไปกับอสูรเกินเมคาออกมาเดินยืดเส้นยืดสายข้างนอก เฟิงจิวยิ้มเอ่ยก่อนจะมอบหมายให้เลิงซวงดูแลเฮ่าเออส่วนเธอลุกขึ้นแล้วสาวเท้าไปข้างหน้าทรัพย์สินบนตัวคนพวกนี้เก็บไปให้หมดอย่าให้เหลือ นายท่านวางใจพวกข้ารู้ดีลัวอีฉีกยิ้มเซียนหยวนมั่วเจ๋อเดินมายืนข้างกายเธอบอกว่าครั้งที่แล้วเจ้าเผชิญหน้ากับเรื่องพวกนี้เพียงลำพังหรือเฟิงจิวยิ้มยิ้ม ท่านยังไม่รู้จักข้าอีกหรือ คนที่สมควรฆ่าข้าล้วนฆ่าไม่เคยใจอ่อน แต่ว่าครั้งที่แล้วนะหรือข้าไม่ได้เจอพวกไม่ดูตามาตาเรือพวกนี้ อีกอย่างตอนนั้นข้าเดินทางคนเดียวสะดวกสบายและไม่เป็นที่สังเกตนายท่านบันไดสู่แดนเซียนปรากฏปีละครั้ง แต่ละปีมีผู้คนมากมายใช่หรือไม่ ตู้ฝานถาม บางคนก็มา บางคนกลับไม่มา เฟิงจิ่วตอบก่อนอธิบายเสริมว่าคนส่วนมากหลังจากถูกแรงกดดันดีดลงมา สถานเบาแล้วล้วนบาดเจ็บเสียวรยศ บางคนแม้แต่ชีวิตยังรักษาไว้ไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยละ ด้วยเหตุผลนี้หากไม่ใช่คนที่มีจิตแข็งแกร่งจริงๆ ก็ไม่อาจเดินขึ้นไปได้ ขณะกำลังเอ่ยก็เห็นเงาร่างหนึ่งทะยานเหนือท้องฟ้าเข้ามา ตอนที่ 2868 กล่าวหนักไปแล้ว แทบจะในขณะเดียวกันหงไฟกลายร่างเป็นนกน้อยกระพือปีกบินไปเกาะบนกิ่งไม้ ส่วนอสูรเกินเมฆากับเหล่าไปยังคงมองไปยังผู้ฝึกตนพวกนั้นที่มุ่งหน้าเข้ามาทางนี้แรงกดดันของสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตหลายตัวแข็งแกร่งเกินไปทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้แข็งแกร่งในป่ามาบางส่วนเซียนหยวนมั่วเจอเอ่ยเขายืนเอามือไขว้หลังหันไปมองผู้ฝึกตนระดับผู้อาวุโสเซียนหลายคนที่หยุดยืนอยู่ในระยะห่างจากพวกเขาประมาณ3 จั้งผู้อาวุโสเซียนกลุ่มนั้นหยุดอยู่กลางอากาศก้มมองสัตว์เทวะขั้นสุดยอดที่อยู่เบื้องล่างรวมถึงศพที่เกลื่อนอยู่บนพื้นเหล่านั้นพวกเขาอดตะลึงไม่ได้พวกเขาเพิ่งจะรับรู้ได้ถึงแรงสะเทือนจึงรีบมุ่งหน้ามาดูแต่นึกไม่ถึงกลับเห็นสัตว์เทวะขั้นสุดยอดสองตัวนี้สังหารทหารรับจ้างตายทั้งกลุ่ม ยามสายตากวาดมองผ่านทหารรับจ้างที่ตายไปเหล่านั้นพวกเขายิ่งต้องสูดหายใจพวกเขารู้จักทหารรับจ้างกลุ่มนี้เพราะมีพลังแข็งแกร่งและมีกันมากจึงทำเรื่องเลวทรามอย่างการปล้นชิง ไม่เคยมีใครกล้าต่อกรกับพวกเขาแม้จะบังเอิญเจอก็ต้องรีบมอบสมบัติให้แล้วรีบหนีเอาชีวิตรอดตอนนี้กลับมาตายอยู่ที่นี่พวกเขาละสายตาออกมามองคนพวกนั้นที่อยู่ข้างล่างสายตากวาดมองผ่านพวกโลอีก่อนจะหยุดอยู่ที่เซียนหยวนมั่วเจอและเฟิงจิว ยามสายตาหยุดจ้องอยู่ที่หนุ่มสาวสองคนที่พวกเขามองพลังไม่ออกพวกเขากลับไม่กล้าหยุดยืนอยู่กลางอากาศและก้มมอง มาจากที่สูงอีกตรงกันข้ามหลังจากมองหน้ากันแวบหนึ่งพวกเขาทิ้งตัวลงมาบนพื้นทุกท่านกำจัดภัยร้ายให้ป่าพื้นนี้ได้โปรดรับการคารวะจากพวกข้าด้วยหลังจากครุ่นคิดพวกเขาไม่ได้ทำอะไรอื่น เพียงแต่ประสานมือคารวะเซียนหยวนมั่วเจอสีหน้าเรียบนิ่งไร้อารมณ์เฟิงจิวกลับยกยิ้มอ่อนๆพวกเขา มองกลุ่มชายชราที่อยู่ตรงหน้าสุดท้ายก็เป็นเฟิงจิวที่เอ่ยขึ้นทุกท่านกล่าวหนักไปแล้วหากทหารรับจ้างกลุ่มนี้ไม่ได้คิดชั่วช้าพวกข้าเองก็คงไม่ลงมือเช่นกันกลุ่มชายชราสายตาไวระริกหมายความว่าขอเพียงไม่ล่วงเกินนางนางก็จะไม่ล่วงเกินใครหากเป็นเช่นนี้พวกเขาก็โล่งอกไปทีกลุ่มนี้มีกันเพียง10 กว่าคนแต่กลับสามารถสังหารทหารรับจ้างที่มีกันหลายสิบคนนี่ไม่ใช่เพียงเพราะมีสัตว์เทวะขั้นสุดยอดสองตัวแต่เป็นเพราะชายชุดคลุมสีดำและหญิงชุดแดงที่มีพลังลึกล้ำ ยากอย่างถึงต่างหากพวกเขาที่ผ่านโลกมานักต่อนักเพียงเห็นแวบแรกก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันนั่นที่สามารถทำให้ผู้โซเซียนอย่างพวกเขารู้สึกอึดอัดได้ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าสองคนนี้แข็งแกร่งขนาดไหน ขอล่วงเกินสักประโยคทุกท่านมาที่ป่าผืนนี้ทำไมหรือ สถานที่แห่งนี้มีอันตรายนับไม่ถ้วน นอกจากสัตว์ร้ายที่ปรากฏตัว ยังมีทหารรับจ้างคอยปล้นฆ่า คนปกติไม่มีทางย่างเท้าเข้ามาที่นี่ แต่10กว่าคนนี้กลับพาเด็กทารกเข้ามาในนี้น่าแปลกจริงๆ ว่างๆก็เลยออกมาเที่ยวเล่นได้ยินมาว่าในป่าผืนนี้มีบันไดสู่แดนเซียนด้วยย่อมต้องอยากไปดูสักครั้งเฟิงจิ๋วเอ่ยอย่างที่เล่นที่จริงพวกหลัวอีค้นและเก็บรวบรวมทรัพย์สินบนตัวทหารรับจ้างเหล่านั้นมาจนหมดขณะกำลังมอบให้เฟิงจิ๋วเธอกลับโบกมือบอกว่าพวกเจ้าเก็บไว้พอ อะไรที่ใช้ได้ก็เอาไปใช้ผู้โซเซียนพวกนั้นตะลึงงันทหารรับจ้างพวกนั้นมีสมบัติที่หาได้ยากมาก ผู้หญิงคนนี้กลับแค่โบกมือมอบทรัพย์สินที่ล้ำค่าจนน่าตกใจให้คนพวกนี้ง่ายๆ คนพวกนี้ดูแลวรยุทธ์ไม่สูง น่าจะเป็นลูกน้องของนางกระมัง นึกไม่ถึงจะได้รับการปฏิบัติที่ดีเพียงนี้ ขอบคุณนายท่านพวกโลอีกล่าวขอบคุณจากนั้นก็แบ่งสมบัติกัน